แรกนะคะ แล้วก็เรื่องของการเดินด้วย วันนี้ได้คุยกับบอสแล้ว เดี๋ยวหลังจากที่เขากลับจากอเมริกาเนี่ยจะมานัดคุยกันละว่าจะต้องวางแผนอะไรยังไงบ้าง แล้วก็มีการถ่ายทำอะไรบ้างที่เราจะต้องเตรียมความพร้อมเพื่อที่ว่าถึงเวลาแล้วเนี่ยจะได้มีคอนเทนต์ออกมาปล่อยให้ทุกคนได้ชมกัน
หลังจากนี้เรามีโปรเจกต์หรืออะไรทำต่อไหมหรือว่าเตรียมความพร้อมไป MU อย่างเดียวเลย
ตอนนี้จะโฟกัสที่เตรียมความพร้อมไป MU อย่างเดียวเลยค่ะ เพราะว่าวีณามองว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มากๆ ยิ่งเราเป็นตัวแทนประเทศไทยที่จัดในบ้านแล้วเนี่ย มันมีอีกหลายอย่างมากๆเลยที่มากกว่าปกติในปีอื่นๆที่อาจจะประกวดต่างประเทศ เพราะเราจะต้อง represent ความเป็นไทย แล้วก็นำเสนอความเป็นไทยออกมาให้แบบ authentic และชาวต่างชาติเข้าใจง่าย อันนี้ก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งที่วีณาก็อยากจะตีให้แตก
เก็บทุกจุดข้อบกพร่อง
ใช่ค่ะ ก็อยากจะเก็บทุกจุด แล้วก็อยากจะให้คนไทยอ่ะภูมิใจกันมากที่สุด เพื่อที่จะมาร่วมเชียร์สายสะพายไทยแลนด์
มงสามมาไหมคะ
อุ๊ยไม่กล้าพูดว่ามงสามจะมาไหมนะคะ แต่ว่าจะทำให้เต็มที่ทุกวันแน่นอน แล้วก็อยากจะให้วันในประกวดอะฮอในประเทศไทยที่เราจะมาเชียร์กันเนี่ย เสียงตะโกนไทยแลนด์เนี่ยมันดังที่สุด เราจะยอมให้ประเทศอื่นดังกว่าเราไม่ได้นะคะ
เออ อ่ะโอเค อ่ะขอวีณาแนะนำตัวหน่อย
ได้ค่ะ อ่ะจับไมค์แล้ว
อ่ะ3 2 1
ปวีณาซิงห์ไทยแลนด์
อินเสิร์ตหน่อยนะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ใครจะเป็นคนมงคลต่อไป
วันเกิดเหรอ
ทำไมอ่ะ
ขอบคุณครับ
อ๋อช่องหลัก